ช่วงนี้ผมกลับมาติด Pokemon Unite ครับ แล้วก็เพิ่งพบว่ามี pokemon ที่เป็นร่าง Evolution ของ e v เนี่ยมาให้เล่นถึง 5 ร่างกันเลยทีเดียว ผมก็เลยเกิดโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาครับ นั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะเล่น e v ทั้ง 5 ร่างนี้ให้ชำนาญไปพร้อมๆกับการทำไกด์ลง YouTube ด้วย เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยครับ นั่นก็คือ Sylveon หรือว่า นิมเฟีย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ โดยสำหรับ Sylveon ที่ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้ ผมจะขออนุญาตเรียกว่านิมเฟียนะครับ เป็น pokemon ประเภท Attacker ที่มีระยะการสร้างความเสียหายเนี่ยอยู่ในระดับ Mid Range ไม่ได้ไกลมากครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใกล้หากเทียบกับ pokemon สายโจมตีระยะประชิด ดังนั้นหากใครที่กำลังมองหา pokemon ที่มีความสามารถในการยืนทำ damage จากระยะไกล ยืนแนวหลังสบายๆเนี่ยนิมเฟียก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนัก เพราะว่าก็จะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปคลุก fight ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวเอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันอะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะแนะนำนิมเฟียสาย Hyper Voice นะครับเริ่มต้นกันที่ Basic Attack ครับการโจมตีปกติครั้งที่ 3 ของนิมเฟียเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับให้กับตัวนิมเฟียในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ดังนั้นนะครับก็จะทำให้นิมเฟียเนี่ยมีความคล่องตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในตอนที่จะต้องไล่โจมตีศัตรูต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Passive Skill ครับนั่นก็คือในทุกครั้งนะครับที่นิมเฟียเนี่ยได้รับความเสียหายพลังโจมตีเวทรวมไปถึงพลังป้องกันเวทนะครับก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ Active Skill กันบ้างครับเริ่มต้นกันที่ skill ที่ถือเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลย นั่นก็คือ Hyper Voice นั่นเอง ที่จะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงไปในทิศทางที่กำหนด โดยศัตรูที่ยืนอยู่ในระยะโจมตีของ skill ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้รับความเสียหาย หากยืนอยู่ใน skill ในช่วงระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับตัว skill เนี่ยจะแบ่งการสร้างความเสียหายออกเป็น 2 ส่วนครับ ถ้าศัตรูยืนอยู่ไกลมากๆ แต่ว่าก็จะยังคงยืนอยู่ในระยะโจมตีของ skill เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับที่จะอัพมาเพื่อเอามา combo ร่วมกันกับ Hyper Voice นั่นก็คือ Claim Mine ครับ skill นี้มีความสามารถในการที่จะเพิ่มทั้งในส่วนของพลังโจมตีเวท พลังป้องกันเวท แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับให้กับนิมเฟียในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งหากเราทำการกดใช้งาน skill Claim Mine นี้ก่อนที่จะทำการกดใช้งาน skill Hyper Voice ก็จะยิ่งทำให้ความเสียหายเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็มาถึงในส่วนของ Unite Move หรือว่าที่หลายๆคนเนี่ยชอบเรียกกันว่า Ultimate Skill นะครับกับ Fairy Frolic โดยความสามารถเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้ว เราสามารถที่จะเลือกทิศทางที่จะให้นิมเฟียเนี่ยทำการกระโดดไปเพื่อโจมตีได้ โดยในขณะที่กระโดดอยู่นั้นนิมเฟียจะเป็นอมตะนะครับ และเมื่อลงสู่พื้นในทิศทางที่กำหนดก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ ไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวนิมเฟียเองหลังจากนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตัวนิมเฟียเนี่ยจะได้รับ buff ครับที่ในทุกครั้งที่ทำการสร้างความเสียหายนะครับก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องให้กับตัวนิมเฟียด้วย ซึ่งก็ถือเป็น Unite Move ที่มีความสามารถทั้งในเรื่องของการเอาไว้ใช้เปิด fight หรือว่าจะปิด fight เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายเรามาดูในส่วนของ Health Item ครับ ซึ่งไอเทมทุกชิ้นเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการเพิ่ม SP ATK หรือว่าความเสียหายเวทนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น Choice Specs ครับ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น White Glasses ส่วนชิ้นที่ 3 เนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปสักนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่นิมเฟียนั้นเป็นตัวที่มีระยะในการโจมตีแบบ mid range ซึ่งก็จะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปคลุก fight ในระดับหนึ่ง การที่ใส่ไอเทมชิ้นนี้มาจะช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอดเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ก็จะยังคงช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของภาพรวมแล้วก็ skill play กันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเวลาที่เราหยิบนิมเฟียมาเล่นเนี่ยสถานการณ์หรือว่าจังหวะไหนที่เราควรที่จะหยิบเอา build Hyper Voice มาใช้งานนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องดูครับว่าในทีมของเรานั้นมี pokemon ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างหรือ AOE เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีไม่เยอะมากนะครับเราสามารถที่จะหยิบเอาสาย Hyper Voice เนี่ยมาช่วยทำ damage หมู่ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ skill นี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กว้างมากนะครับหากเทียบกับ skill AOE ของ pokemon ตัวอื่นๆ แต่ก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้งานได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะหากเจอศัตรูนะครับที่ชอบยืนประชิดติดกัน Hyper Voice เนี่ยไม่เลวเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับที่น่าหยิบเอา skill Hyper Voice มาใช้งานนั่นก็คือหากเราเจอทีมฝ่ายตรงข้ามที่ชอบหยิบเอา pokemon สายโจมตีระยะประชิดมาเป็นจำนวนหลายตัว และเราประเมินสถานการณ์แล้วการเข้าไปประชิด pokemon เหล่านั้นก็อาจจะดูไม่ใช่ทางเลือกที่ดีมากนัก ก็สามารถที่จะหยิบสาย Hyper Voice มาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill play กันบ้างครับ จะทำยังไงให้สามารถเล่นสาย Hyper Voice ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องรักษาระยะห่างระหว่างนิมเฟียของเรากับศัตรูเนี่ยให้อยู่ในระยะที่พอเหมาะอยู่ตลอดเวลาไม่ใกล้เกินไป แต่ก็ไม่ไกลเกินไปด้วยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าตัว skill Hyper Voice นั้นจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดที่ยืนอยู่ในระยะ skill ก็จริง แต่ว่าระยะที่ Hyper Voice เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดเนี่ยมันอยู่ช่วงปลายของระยะสกิลครับ ซึ่งจากที่เห็นในวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของระยะโจมตีของสกิล Hyper Voice นั้นมันจะเป็นเหมือนโคนไอศครีมครับที่มีเส้นแบ่งระหว่างช่วงต้นโคนกับปลายโคน และเราก็จะเห็นได้ว่าช่วงปลายโคนนั้นสามารถสร้างความเสียหายได้กว้างกว่า ที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าช่วงต้นโคนนั่นเอง ดังนั้นหากเราต้องการให้ Hyper Voice สามารถสร้างความเสียหายกับศัตรูให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราก็จะต้องรักษาระยะโจมตีให้ศัตรูเหล่านั้นยืนอยู่ช่วงบริเวณปลายโคนของ Hyper Voice อยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ นอกเหนือจากการพยายามทำให้ศัตรูเนี่ยยืนอยู่ในระยะโจมตีที่เหมาะสมแล้ว แต่ยังจำเป็นที่จะต้องโยกย้ายสกิล Hyper Voice เพื่อเลี้ยงให้ศัตรูเนี่ยยืนอยู่ในระยะของ Hyper Voice เนี่ยให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจของสกิลนี้นะครับก็คือยิ่งศัตรูเนี่ยยืนอยู่ในระยะของ Hyper Voice มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่เล่นนิมเฟียเนี่ยจะต้องพยายามเดินไปเดินมาเพื่อรักษาระยะในการโจมตีอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อเสียของนิมเฟียกันบ้างครับ ผมมองว่ามีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่อง อย่างแรกเลยก็คือระยะโจมตีของสกิล Hyper Voice นั่นเอง ซึ่งในช่วงยืนเลนในช่วงต้นถึงกลางเกมนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากๆครับ ถ้าเจอศัตรูที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลนิมเฟียเนี่ยจะสู้ไม่ค่อยได้ เพราะว่า pokemon สายโจมตีระยะไกลส่วนใหญ่นั้น ก็มักจะสามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะที่ค่อนข้างไกลกว่า ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียอย่างร้ายแรงเลย นั่นก็คือการที่สกิล Hyper Voice นั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางในการสร้างความเสียหายได้ ซึ่งถ้าเราหยิบเอา build นี้มาในขณะที่ pokemon ของศัตรูนั้นมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างอิสระ โดยเฉพาะพวก pokemon ที่ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการล้วง pokemon แนวหลัง นิมเฟียสาย Hyper Voice เนี่ยจะใช้งานได้แย่มากๆ เพราะว่า pokemon เหล่านั้นนะครับก็มักจะชอบกระโดดไปด้านหลัง ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับที่เราเนี่ยปล่อยสกิล Hyper Voice ไป แต่ถึงยังไงซะส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสายนี้เนี่ยก็ยังคงน่าสนใจครับ โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการอ่านเกมว่าควรจะเข้าออก fight ในจังหวะไหนถึงจะดีหรือว่าปลอดภัยได้มากที่สุด ผมว่าเริ่มต้นด้วยการฝึกเล่น Build Hyper Voice เนี่ยก็ดูเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Sylveon หรือว่า นิมเฟีย สาย Hyper Voice นั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสาย นั่นก็คือ Mystic Fire ที่มีความพลิ้วหรือว่าคล่องตัวกว่า แต่ว่าก็จะต้องเข้าไปคุกวงไฟมากกว่าด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายชอบบู๊บู๊หน่อย ก็รอติดตามรับชมได้ที่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนในคลิปวิดีโอนี้หากใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ